สมมุติว่าผมมีเงินอยู่ 100 เหรียญ 2 พอร์ตเท่ากัน แต่ว่าใช้ leverage ต่างกัน พอร์ตแรกพอร์ตด้านบนใช้ 1 ต่อ 2,000 อีกพอร์ตหนึ่งใช้ 1 ต่อ 50 ถ้าเราออก 0.01 เนี่ย บางคนเข้าใจว่าการที่ใช้ leverage 1 ต่อ 2,000 เนี่ยจะกำไรมากกว่า ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผิด ใช้ leverage เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถ้าออก lot size เท่ากันกำไรขาดทุนมันก็เท่ากัน ทีนี้เรามี leverage ไว้เพื่ออะไรครับ ตัว leverage คืออัตราทดพูดง่ายๆ หมายความว่าพอร์ตด้านบนเนี่ย1ต่อ 2,000 เวลาจะออก lot size สูงสุด อาจจะออกได้ถึง 1 lot size เลยทีเดียว ในขณะที่พอร์ตที่ 2 ที่ใช้ leverage 1ต่อ 50 อาจจะออก lot size ได้แค่ 0.05 หลอตเท่านั้นเอง ถ้าออกมากกว่านี้มันจะขึ้นว่า not enough money เงินไม่พอ จึงจำเป็นจะต้องใช้ leverage มาช่วยคูณเพื่อที่จะออก lot size เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลการใช้ leverage ไม่เกี่ยวกับกำไรขาดทุน ตัวที่เกี่ยวกับกำไรขาดทุนคือ lot size ที่เราออกมากน้อยเท่านั้นเองครับผม